สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aonly Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม American Truck Simulator นะครับ ก็วันนี้อยู่ที่ Nebraska อีกเช่นเคยนะครับ เป็น part ที่สามเนาะ ก็ยังอยู่ใน Volvo วี เอ็น แอล นะครับ อ่า ลาย ยี่สิบห้า ปี ก็ช่วงนี้ครับ American Truck Simulator มีอีเวนต์นะครับ เป็น เออ นี่ครับ งาน Valentine Gift ก็จะเป็นตัวนี้เนาะโหลดช้านิดนึงเนาะ นี่ผมรับมาแล้วนะ Valentine Gift ตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นหางตัวนี้เนาะ เป็นกิจกรรมของช่วงเทศกาลแห่งความรักนะครับ วันวาเลนไทน์เนาะ ก็ภารกิจของของเอ่ออีเวนต์นี้นะครับ ก็จะมีให้วิ่งทั้งหมด สิบสี่ งานนะ สิบสี่ งานนะขั้นต้น ก็จะวิ่งได้ทั้ง American Truck Simulator แล้วก็ Euro Truck Simulator เลยเนาะ อันนี้ผมก็จะมาวิ่งงานแรกนะครับ เป็น อ่า ของขวัญวาเลนไทน์ ก็งานที่จะไปรับอยู่ที่บริษัท Evil Max โอเค เดี๋ยวเราเดิน ทางไปรับเจ้าตู้คอนเทนเนอร์ดีกว่านะตรงนี้จำกัดความเร็ว สี่สิบห้า ไมล์นะ <laughs> ผมต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วนี่โดนปรับไป เจ็ดร้อยห้าสิบ เลย จากคลิปที่แล้วนะครับ เรายังอยู่ที่เมืองวาเลนไทน์อยู่นะ ชื่อเมืองวาเลนไทน์เหมาะกับเทศกาลวาเลนไทน์เลยนะผมจะเข้าบริษัทได้ไหมเนี่ย เราเปิดไฟ ไฟเลี้ยวไว้นะ เฮ้ย อย่าออกมานะ อีริวแม็ก อยู่ข้างหน้านี่ครับ น่าจะเป็นทางเข้าตรงรถโรงเรียนนะโอเค เห็นตู้แล้วครับ โบกรถให้ผมได้ไหมครับทุกพี่ โอเค ตอนนี้เราก็จอยห่างเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินทางดีกว่านะครับ ก็เราอยู่ในวาเลนไทน์นะ จะวิ่งไปทางใต้ ที่เมืองนอร์ทพาเต เส้นนี้ไม่เคยวิ่งเลยนะ เส้น แปดสิบสาม ก็ ถือว่าได้ทดลองเส้นทางใหม่ๆนะ ไป เดี๋ยวเราเดินทางดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูตู้อีเวนต์นะครับนี่ จริงๆแล้วน่าจะทำรถให้มันเป็นสีชมพูนะ ให้มันแบบเข้าธีมเทศกาลวาเลนไทน์หน่อยนะ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับคุณผู้ชม จะได้ไปทำคลิปปกนะ โอ้โอเค เดินทางดีกว่านะครับ เดี๋ยวแยกหน้าเราจะต้องเลี้ยวขวานะ ไปเส้นทางใหม่นะครับ บีบแตรทักทายคุณตำรวจนะฮะ ใครมาจอดรถแทรกเตอร์ทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย ระวังโดนขโมยเด้อ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเศษยางแตก บรรยากาศค่อนข้างดีครับ รัฐนี้ถือว่าเป็นรัฐที่เงียบสงบ อารมณ์แบบว่าถ้าเรามารัฐเนบราสกาเนี่ย เหมือนอารมณ์แบบว่าขับรถอยู่ต่างจังหวัดครับ อีเวนต์งานแรกก็ ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไมล์ครับ จากต้นทางเมืองวาเลนไทน์นะ อันนี้ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับ โอ้ดูเส้นทางคือแบบว่า โล่งมากครับ ซ้ายขวาแล้วถนนเป็นเส้นตรงเลยนะ ซ้ายขวาก็เป็นทุ่งหญ้า แล้วก็พื้นที่เกษตรกรรม เกษตรกร ใช้ ทำไร่ทำนา ทำสวน ถนนค่อนข้างจะ <laughs> แตกนะ แซงไปเลย แซงไปเลยก็ได้นะ ถ้าพี่จะรีบขนาดนั้นก็ ไม่ว่ากัน อู้ย เศษยางแตก ไปเหยียบนี่ไม่ได้เลยฮะ ดาเมจ ข้างหน้าเป็นทางแยกนะ เราจะต้องเลี้ยวไปทางขวา และถนนตรงนี้คืออะไรอ่ะ ทางลัดเหรอ มันเป็นทางเลี่ยงอะไรสักอย่างอะ ตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำมัน มี <laughs> มีลูกมังกรเนี่ยนะ อ๋อ มันเป็นโลโก้ปั๊ม อ๋อ เราจะต้องวิ่งขึ้นไปเส้นนี้ครับ แถวนี้ไม่เคยมาเลยนะ ค่อนข้างเงียบสงบดีครับ อุ้ย โห มีตำรวจรอดักเนี่ยนะ อาจจะโดนปรับนะ น่าจะขับรถเร็วหรือไม่ก็ฝ่าไฟแดง ซึ่งเมื่อกี้ก็ไม่มีไฟแดงนะ <laughs> แต่ขับรถประมาทหวาดเสียวคุณตำรวจก็เลยเรียก ตอนนี้คิดว่าน่าจะวิ่งมาได้มาประมาณครึ่งทางได้แล้วนะ น่าจะเหลือครึ่งทางครับ มีรถตามหลังมาหนึ่งคัน ใครขับตามมาเนี่ย อ๋อ เป็นรถเมล์ สีม่วงมาเลยพ่อหนุ่ม สีชมพูสีชมพูชมพูออกม่วงๆจะบอกว่าเป็นสีม่วงอ่อน ก็ไม่เชิง เฮ้ยความเร็วเกินหรือเปล่าเนี่ยชะลอก่อนมันจะเป็นตำรวจจริงด้วย ตำรวจพวกนี้ชอบหากินกับพวกรถบรรทุกครับ รถหัวลาก เหมือนจะเข้าเขตเมืองแล้วนะอาจจะต้องชะลอความเร็วนะ เดี๋ยวเราชิดขวาไว้ ผมว่าน่าจะเข้า น่าจะเข้าเมืองแล้วแหละนี่ไง เฮ้ยบริษัทเราอยู่ทางซ้าย มีรถไหมเนี่ยไม่มีรถนะมาถึงค่อนข้างเร็วเลยนะครับ แป๊บเดียวเอง เราต้องเดี๋ยวนะเราต้องเลยแยกไปหรือเปล่า หายละ ต้องเลยไฟแดงไปครับ นี่ไงเราต้องเลี้ยวเข้าทางซ้ายนี่ครับ เกือบ <laughs> เกือบเลี้ยวผิดที่แล้ว ให้รถใหญ่เข้าไปก่อนเด้อ อ๋อเดี๋ยวนะมันเลี้ยวเข้าจากทางนั้นได้เลยใช่ไหม ผมก็มาอ้อมซะถึงนี่ชิบหายละ โอ้โหเอ้ยไม่เป็นไรถอยได้อันนี้ถอยได้อันนี้ถอยได้ จริงๆมันเข้าจากทางนี้ก็ได้ใช่ไหม พอดีว่ามัน มองไม่เห็นลูกศรนะ ในช่องนี้ไหม เอาเข้าด็อกเหรอ ผมว่าน่าจะเข้าด็อก จริงด้วย ผมมี มีรปภมายืนคุมแล้วครับ โอ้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  โอเค เอาตู้มาส่งเรียบร้อยแล้วครับ ตู้ของขวัญนะ น้ำมันก็เหลืออยู่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ก็เงินดีอยู่นะท่านผู้ชม แนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นท่านใดที่เก็บตังค์นะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไมล์ จริงๆรวมก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไมล์นะ ได้ตังค์มา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสี่ เหรียญนะ เอ็กซ์ พี สามร้อยสามสิบหก ก็ เดี๋ยวอัพเวลเลยนะสำหรับผม อัพไปตอนนี้แล้วกัน ตอนนี้เวลสามสิบเอ็ดแล้วครับ เดี๋ยวเราเอารถไปจอดหน้า เอ่อร้านดีกว่านะ น่าจะเป็นร้านขายของ เอ่อซูเปอร์มาร์เก็ต จะบอกร้านขายของชำมันก็ไม่ใช่จะใช่นะ <laughs> เออซูเปอร์มาร์เก็ตคนนี้เขาดีนะเขามีทางม้าลายด้านในด้วยนะ อุ้ยชิบหาย <laughs> มัวแต่มองทางม้าลายอะแหม เหยียบคันเร่งผิดนะโอเค แหมอยู่ดีๆก็หาเรื่องเสียตังค์นะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่หา ก็เดี๋ยวพาไปดูอีเวนต์นะนี่วิ่งไปแล้วหนึ่งงานนะครับ ก็รายละเอียดก็อ่านได้ในนี้นะครับสำหรับใครที่ซิง World of Trucks แล้วเนาะก็จะมีรายละเอียดงานอยู่ในนี้นะครับ ก็อีเวนต์นี้ก็จะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบหก นะ เวลาเที่ยงคืน เวลาเที่ยงคืน อ่า วันที่ ยี่สิบหก เดือนนี้เนาะ ยังมีเวลาให้เก็บ ประมาณ สิบห้า วัน ถ้านับจาก วันที่ผมอัดคลิปนะ ได้สิบห้าวัน สิ้นเดือนพอดีฮะ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม คลิปอาจจะไม่ยาวมากนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจใต้คลิปได้นะครับผม เดี๋ยวจะมาวิ่งอีเวนต์กับเพื่อนๆ ให้ได้รับชมกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ